โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่จากเกมจาก My Hero Academia นะครับผมชื่อเกมว่า My Hero Ultra Impact นะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว โทโดโรกินะครับผมนี่เลยคนนี้ครับผมเป็นตัว ครึ่งไฟครึ่งน้ำแข็งนะโอเคเรามา ดู skill ของเขากันก่อนดีกว่านะครับผม นี่ อัตลักษณ์ของเขาก็คือครึ่งไฟครึ่งน้ำแข็งนะครับผมแล้วเขาก็เป็นลูกของไอตัวไฟอ่ะ ที่ตอนนี้เป็น ฮีโร่อันดับหนึ่งแทน ออไมเนาะ นี่ครับผมก็ โหดนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ เด่นๆในเรื่องตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ดีกว่าครับผม skill ulti ของเขานะครับผม จะสร้างความเสียหายต่อศัตรูเป้าหมายเดี่ยวนะครับผม 550% แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดแช่แข็ง1 turn แล้วก็ จะมีโอกาสติดเผาไหม้อีก3 turn นะครับผมก็แล้วแต่นะผมว่าถ้าติดน้ำแข็งก็ติดน้ำแข็งถ้าติดเผาไหม้ก็ติดเผาไหม้นะหรืออาจจะไม่ติดเลยก็ว่าได้นะครับผม แล้วก็มาดูที่ skill อันแรกของเขานะครับผมเป็น skill น้ำแข็งนะ skill นี้เป็น skill ที่สร้างความเสียหายหมู่นะผมจะสร้างความเสียหาย 200% แก่ศัตรูทั้งหมดนะแล้วก็ มีโอกาสที่จะแช่แข็งด้วยนะครับผม แล้วก็จะเพิ่มพลังของเขานะครับผม 35% 3 turn เมื่อ chain ด้วย skill นี้สำเร็จนะครับมี cooldown อยู่ที่4 turn นะครับผมถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับ skill น้ำแข็งเนี่ยเพราะว่าตัว CC เนี่ย ย่อมได้เปรียบนะครับผมแล้วก็เป็น skill หมู่ด้วยนะ ต่อมาเป็น skill ที่2ครับผมเป็น skill ไฟนะครับผม ก็จะสร้างความเสียหาย 175% แก่ศัตรูทั้งหมดนะ รวมถึงมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดเผาไหม้3 turn นะแล้วก็จะเพิ่มเกรด ulti 20% ด้วยนะครับผมก็ แนะนำให้เราเปิดด้วย skill นี้ก่อนนะเพราะว่าเป็น skill ที่โหดมากๆต่อมาครับผมเป็น skill auto นะครับผม skill แรกเนาะ เมื่อ HP ของเรานะครับผม สูงกว่า 50% จะเพิ่มเกรด ultra ultra นะอันนี้ไม่รู้ว่าเกรดไหนเนาะ จะเป็นเกรด ulti หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมจะเพิ่มเกรด ultra ultra 25% ใช้ได้1ครั้งนะครับผมตอน1การต่อสู้นะครับน่าจะเป็นเกรด ulti แหละ ต่อมาก็จะเป็น skill auto ที่2นะครับผม เป็นเหมือนกับ passive ติดตัวนะครับผม2 skill เนี้ย skill นี้ก็คือเมื่อ HP ของเราต่ำกว่า 50% จะเพิ่มพลังนะครับผม 30% แล้วก็เมื่อ HP ของเราน้อยกว่า 30% เมื่อเราถูกโจมตีเนี่ยจะแช่แข็งศัตรูที่โจมตีเรา1 turn นะโหเรียกได้ว่าเป็น skill ที่แบบดีมากๆนะแนะนำให้เราปลดถึง skill นี้ให้ได้ให้ไวที่สุดนะครับผมถ้าใครจะเล่น โทโดโรกิเนาะส่วน skill EX เนี่ย2 skill EX นี่น่าจะต้องไปปลดด่านหรือว่าทำอะไรก็ยังไม่รู้นะผมก็ ยังรีวิวให้ดูไม่ได้นะผมต้องขออภัยด้วยโอเค เดี๋ยวเราจะลงไปสู้ในด่านดีกว่านะ ขอเล่นเป็นด่านนี้แล้วกันนะครับ เป็นด่านอีเวนต์นะ ก็ เป็น normal นะครับ โอเค ด่านอีเวนต์เราก็เลือกเพื่อนเหมือนเดิมครับ เอาตัวที่แข็งๆหน่อยเพราะว่าด่านเขาโหดมาก เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเน้นปั้นไปทีละตัวนะครับผมจะปั้น โทโดโรกิก่อนนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัว UR เนาะตัวเดียวในทีมผม เปิดมาถึงนะผมเขาจะใช้ได้ตัวละ2 skill นะ เราก็ใช้เพื่อนไปก่อนครับ แล้วก็เปิดด้วย skill ไฟ ที่เหลือก็ให้ buff นะครับ แล้วแต่นะผมใครจะ ใช้นะผม skill ไหนเป็นอันดับแรกอันดับ2นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเรา ใช้ตัวเก่งอันดับ3เนี่ยน่าจะดีนะครับเพราะว่าดูจากสีพวกเนี้ย เนี่ยมันจะได้สีไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่ามีผลต่อ damage หรือเปล่านะ เนี่ย3 combo นะผม chain นะครับ โอเคแล้วก็เห็นไหมครับผมถ้าใช้ skill ไฟเนี่ยเราจะได้พัด ultra นะครับผมหรือว่า skill ulti เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เราก็เน้นเปิดเป็น skill ไฟไปก่อนนะ อ๋อนี้ลืมกดนะครับผมถ้าผมลืมกดก็จะมิดนะครับ นี่ พัด ultra ผมหรือว่า skill ulti นั่นเอง นี่ครับผมน้ำแข็งบวกไฟ แต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันเนาะตามอัตลักษณ์ของแต่ละตัวนะครับผม เรียกได้ว่าโหดนะ เราก็ใช้น้ำแข็งไปครับ ไม่รู้ว่าติดน้ำแข็งได้หรือเปล่า ติดแข็งครับผมติดแข็ง1 turn นะครับ เขาก็จะตีได้แค่โจมตีธรรมดาเนาะ โอเค โอ้โห ตัวเราตายไม่เป็นไรนะครับผมเราก็จะเรียกเพื่อนออกมาช่วยอีกนะครับ ไปครับ นี่ดู ความอลังการของ skill ก็ขึ้นอยู่กับระดับของตัวละครด้วยนะ ตอนนี้โทโดโรกิเป็นตัวแบกของผมเลย ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ย เข้า store ไทยเนี่ยผมว่า น่าจะรีหานะผมตัวเนี้ย เป็นตัวที่แบบ โหดอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรีหาตัวละครเรื่อยๆนะครับผม ก็จะมา รีวิวให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับผมสำหรับตัวละครเนาะ เผื่อจะมีคนที่แบบสนใจนะครับผมจะมาเล่นเกมนี้เนาะ เนี่ยไอตัวเนี้ยที่ผมสุ่มได้อะ ก็ดีนะครับผม skill ulti ของเขาอะจะพันธนาการศัตรูด้วยนะ แต่ว่า ไม่ติดครับ รอบนี้ไม่ติด เหมือนกับว่าศัตรูจะแข็งแกร่งเกินไป เอ้า ผมลืมกดนะ อันนี้ต้องกดด้วยนะครับ เนี่ย ถ้าใครไม่ว่างกดก็กด auto ไปก็ได้ครับ มันจะได้แบบกดให้เราอัตโนมัติเนาะ ไปครับ พัสอันต้า ปึ้งหุ่งอย่างแรงนะ แต่ว่าไม่ตายครับผม โอเค เหลือ2 turn แล้วยังไหวอยู่ครับ โทโดโรกิถ้าเขาเลือดน้อยนะครับผม ต่ำกว่า 50% เนี่ย เขาจะเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะ จะเห็นได้ว่าพัสอันต้าของเขาเนี่ยจะแรงขึ้นกว่าเดิมอย่างมากนะ รอบนี้ชนะไหม ปึ้ง โอ้โห ไม่ชนะครับ เกือบครับ ชนะได้อยู่นะ ปกติถ้าเราเลือกเพื่อนที่แข็งๆนะครับ แล้วก็ไม่กดมิดเนี่ย เราจะชนะได้ใน 12 turn นะครับผม โอเค รอบนี้ก็ เกือบครับผม เพราะว่า ผมไม่ได้ปั้นตัวอื่นนะ ผมปั้นแค่ โทโดโรกิเนาะ มันก็เลยแบบจะยากนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นด่านอีเวนต์เนาะ ก็จะมีให้เราสุ่มนี้นะครับผม โอเค ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนแรกใช้ 10 นะ แล้วก็ตอนนี้เป็น step ก็ใช้เยอะขึ้นนะครับ ก็จะได้เศษเป็นของเศษน้องกบนะครับ นี่เศษน้องกบตัว SR นะ น่าจะใช่นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ครับผมมารีวิวโทโดโรกิเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นก็อดทนรอหน่อยนะครับผม ถ้าใคร มี VPN ญี่ปุ่นก็สามารถไปโหลดได้ในแถบๆนะครับผมเกมนี้นะ แต่ถ้าใครไม่มีก็รอ เข้า store ไทยก็ค่อยเล่นนะครับผมเนาะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เอาไว้คลิปหน้าจะมา รีวิวตัวละครตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ถ้าผมสุ่มได้ก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม สำหรับใครที่เป็นแฟนอนิเมะ My Hero เนี่ย ก็กดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผม ก็จะมาทำคลิปเกมนี้ด้วยนะ แล้วก็เกมถังซานด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ